สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 31 กรกฎาคม 2563 ครับ คลิปนี้ เฉลย เงินผู้สูงอายุจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณ 31 กรกฎาคม เป็นอย่างไรครับ เกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุนะครับที่เคยได้ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้ 100 บาทเข้าบัตร และผู้สูงอายุที่มีรายได้ 30,000 ขึ้นไป แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีจะได้ 50 บาทนะครับ เมื่อช่วงเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมานะครับ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้มีมตินะครับ ประชุมกันและมีมติให้ช่วยผู้สูงอายุผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจากเมษายนถึงกันยายน 63 6 เดือนโดยจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 บาทและ 50 บาทโดย ให้มีการของบกลางจากรัฐบาลมาช่วยเติมเข้าบัตรนะครับ ทีนี้มาดูนะครับดูข้อมูลจากเมษา 63 ถึงกรกฎาคม 63 4 เดือนนะครับ ที่ผ่านมา เงิน100 บาทกับ50 บาทเนี่ยก็ไม่ได้เข้าบัตรอย่างสม่ำเสมอนะครับโดยจากเมษาถึงกรกฎาคมมีเงินเข้าบัตร2ครั้งนะครับวันที่8 พฤษภา100กับ50ใครเคยได้100ก็ได้100ใครเคยได้50ก็50และ17 มิถุนาเข้าอีกครั้ง นะครับ จะเห็นว่าจากเมษาถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมคือวันนี้เลยนี่ มีเงินเข้าบัตรเพียง2ครั้งและล่าสุดกรกฎาคมทุกวัน1-31 กรกฎาคมไม่มีเงิน100กับ50เข้าบัตรให้กับผู้สูงอายุเลยนะครับข้อมูลเป็นอย่างนี้นะครับเอามาเฉลยให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านดูนะครับ และข้อมูลล่าสุดแล้วนะครับ มีการโพสต์ข่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆตลอดจนเว็บไซต์ข่าวดังที่น่าเชื่อถือได้เขาเป็นเว็บไซต์ข่าวดังนะครับก็ได้ลงข่าว ประชาสัมพันธ์ข่าวไปยังพี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วนะครับว่าเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจะไม่ได้แล้วนะครับเงิน100กับ50 บาท ที่จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับเนื่องมาจากกองทุนผู้สูงอายุไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะครับจึงไม่มีการเติมเงินเข้าบัตรนะครับ ทำให้ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเกือบ5 ล้านรายจะไม่ได้เงิน100กับเงิน50 บาทนี้อีกต่อไป นะครับสิงหาไม่ได้นะครับที่แล้วมาก็เมษาถึงกรกฎาก็ได้2 เดือนและไม่ได้2 เดือน สิงหาก็จะไม่ได้ต่อไปจะได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอจนกว่ารัฐบาลจะมีการจัดสรรงบ ให้ถ้า รัฐบาลมีการจัดสรรงบให้ก็จะได้อีกถ้ารัฐบาลไม่ได้จัดสรรงบให้ก็จะไม่ได้อีกเลย นะครับ สวัสดีครับ